สวัสดีครับ ขณะนี้ก็เวลาสามทุ่มแล้วเนาะครับ เอา โอ้คนขับ หัวตะมาครับครับซอยครับหัวตะลงเปลี่ยนผมหัวตะลงวังหันเนี่ยครับ ครับตอนมื้อเช้าเนี่ย เอาก็เลยว่ายามมื้อคืนพอดีละรถมาฮ้อน เฮ็ด มาแล้วนะครับ จากชั่วโมงล่ะ โรงงานแปดโมงเช้าครับเที่ยงมาดับจักเที่ยครับ อันนี้ก็ อีเฒ่านะครับอีเฒ่าสังคมรถเก่าแน่หน่อยครับ ไฟบูมบ่ติดนะครับ อันนี้ไฟบูมบ่ติด รถเกี่ยวเขาเขายังเกี่ยวเขายามมื้อคืนครับอันนี้ขุดตออยู่ข้างยามมื้อคืนนะครับ ใครอยู่ดอกอยู่ไกลบ้านคนอยู่ดอกเขาอยู่บ่ว่าสูงมาเดี๋ยวเนาะ อันนี้บ่บ่ได้เล่นบ่ได้หยังนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นเช้าก็ พากันแล่นเข้าเนาะครับ เอา มันว่าบ่มีเงินใช้ลูกพี่พะนะว่า จัดไปครับชั่วโมงละร้อยครับ อืม จ้างซ้ำกันครับยามมื้อเว้นครับ <laughs> ชั่วโมงละร้อยครับ ไปครับ ยามมื้อเว้นก็ไปแล่นเข้าเนาะ ไปนอนท่ารถอุ้มบัดนี้ก็แขนอูนอนท่าก็ได้ครับอันนี้ก็ยามมื้อคืนครับ ครับ โอ้บังกุกไม่เดี๋ยวเนาะ อันนี้ก็โคกบกนะครับ ยามมื้อคืนก็อากาศเย็นนะครับก็ พอดีบ่มีฝุ่นบ่มีหยังเนาะครับบ่นะไงง่องคือเก่าครับ แต่ว่าผมว่า ก็เลยเอามาร์คที่มานะครับว่ามันประหยัดนะครับ เบิดไปแล้วครับสามพันห้าครับเบิดมือแล้วครับ สิบชั่วโมงสามพันห้าครับชั่วโมงสามร้อยห้าสิบไปตีง่ายๆครับ แม่นบ่ถ้าเที่ยงเที่ยงก็บ่ได้พักเด้ครับบ่ได้ลืมไป แปดโมงมาฮอด มาฮอดห้าโมงก็แปดชั่วโมงแล้วเนาะครับพาเที่ยงอีกเป็นเก้า โอ้อันนี้ก็สามทุ่มแล้วครับ อันนี้ก็สามทุ่มแล้ว ฟังต่อเข้าไปเด้อพูดเป็นเมิดเด้อ อันนี้ก็บรรยากาศเนาะครับ บ่นอนดอกมื้อนี้ นะครับเบิ่งจ่อๆ เอารถคือเป็นเสียงโหลดๆวะ สงสัยกองตันเด้เนี่ย เพราะว่าธรรมดาเคียงรถมันเดินเสมอนะครับเคียงรถคันนี้ โอ้ซอยเอาซอยเอาเลยเว้ยหมอนี่ เป็นไงครับใส่ได้บ่ครับ เอาละครับ เอาฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับ